สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เนี่ย ผมก็จะมารบกวนท่านผู้ชมหน่อยนะครับผมเรื่องจากเหตุที่ว่าเนี่ย มีคนที่มาขอให้ผมเนี่ยผมเล่น Minecraft เนี่ยหลายคนมากเลยครับ แต่ว่าเนี่ย ปัญหาผมมันก็เกิดขึ้นแหละครับผม คือตัวผมเองเนี่ยผมเรียกได้ว่ายังไงดีล่ะ คือผมเนี่ยแบบยังไงล่ะ ไม่ค่อยจะถูกชะตากับเกม Minecraft เท่าไหร่ครับผม คือผมยังไม่มีเซิร์ฟที่จะเล่นเลยครับ และเซิร์ฟที่ผมชอบเล่นประจำประจำเนี่ยแม่งก็คนเยอะแล้วก็ lag ครับผม ผมเลยอยากจะถามผู้ชมหน่อยนะผมว่ามีเซิร์ฟไหนที่พอจะแนะนำผมได้ไหมครับผม เซิร์ฟที่แบบให้ผมได้เล่นแบบชิวๆสบายๆหรือให้กูเป็นแอดมินได้เลยก็ยิ่งดีนะผม ก็อยากจะถามหน่อยนะผมว่ามีเซิร์ฟไหนไหมที่แบบเปิดมาแล้วไม่ค่อยแบบดังๆ ไม่ค่อยดังมีแบบแต่มีเกมมินิเกมให้เยอะๆอะแบบเช่นแบบมีเบสวอลมีอะไรแบบเนี้ยผมเพราะผมแบบ จะถ่ายเซิร์ฟเกี่ยวกับมินิเกมบ้างไง เพราะว่าเนี่ยอยากจะรู้ว่าเล่นเซิร์ฟ Minecraft เซิร์ฟไหนดี คือว่าแบบที่ผ่านมาผมก็เอาแต่แบบ ไม่เล่น Minecraft อะแต่ไม่ได้ถ่ายอะคือแบบเล่นแต่ไม่ได้ถ่ายไง ทีนี้ผมเลยอยากถามคุณผู้ชมว่าเนี่ยมีเซิร์ฟไหนบ้างไหมที่ผมจะสามารถแบบ ไปเล่นได้ แล้วแบบเล่นได้แบบลื่นๆอะที่ทุกคนคิดว่าแบบมันลื่นอะเออ หรือว่าแบบใครเปิดเซิร์ฟอยู่นะตอนนี้ก็ชวนผมไปด้วยหน่อยก็ได้ แบบชวนผมไปเล่นเกมด้วยแบบใครแบบกำลังจะเปิดเซิร์ฟแล้วก็ต้องการคนโปรโมทก็ช่วยได้ครับถือว่าช่วยนะถือว่าเรื่องนี้ผมช่วยได้เลยทีเดียวนะผม เดี๋ยว คือยังไงล่ะผมเองเนี่ยก็เป็นคนไม่ค่อยมีอะไรทำอยู่แล้วผม คือปกติเดี๋ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกว่างงานนะผม คุณไม่มีสิทธิ์ใช้คำสั่งนี้ โอเคครับ คือผมเนี่ยก็ค่อนข้างว่างแล้วผมเลยแบบอยากจะถามผู้ชมว่าเนี่ย คือแนะนำเซิร์ฟให้ผมหน่อยดี หรือไม่แบบใครที่เปิดเซิร์ฟอยู่ก็พาไปเล่นด้วยหน่อยสิครับ คือตัวผมเองเนี่ย พูดตามตรงนะ คืออยากจะเล่น Minecraft ให้ทุกคนดูมากเลยแต่แบบ เซิร์ฟที่เล่นนะตอนนี้มันแบบไม่ลื่นอ่ะ คือมันไม่ลื่น คือเซิร์ฟที่ผมเล่นนะตอนนี้จะมียูนิตเซ็กสินซึ่งคนมันเข้าเยอะไงแล้วแบบ ถ่ายทีเนี่ยแม่งก็ไม่ได้ลื่นเลยครับผมโคตรจะแบบยังไงล่ะ โอ้ยไปยาวๆเลยอ่ะ แล้วแบบถามว่า comic จะมาไหมน่าจะมานะครับ วันนี้ถ้าผมส่งให้คุณสเกมเมอร์ตีพิมพ์ทันนะครับผม น่าจะมาแต่จะดึกหน่อยละกันนะ เพราะว่าต้องถาม คุณสเกมเมอร์ได้ว่ามันจะเสร็จตอนไหนนะผม ก็เรียกได้ว่าขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะผมเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็แค่รบกวนนิดหน่อยนะผม อยากให้หาเซิร์ฟให้เล่นนั่นแหละ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็ แนะนำให้หน่อยแล้วกันนะ ไม่ต้องกดไลค์หรอกไม่ต้องกดไลค์ไม่ต้องกด subscribe อะไรมากมายครับเฮ้ยกด sub ดิกด sub ด้วยกด subscribe ผมด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะผม แล้วถ้าหากถูกใจจริงๆก็ผมช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะว่า map ไหนหรือเซิร์ฟเวอร์